สิ่งที่อยากจะแนะนำคนที่หัดถ่ายภาพใหม่ๆ ก็อยากให้มองที่ตัวภาพที่จะออกมาสิ่งที่จะเล่าเรื่องคอนเทนต์ ข้อความที่จะอยู่ในภาพนั้นมากกว่าอุปกรณ์ที่จะต้องวิ่งไล่ตามตลอดเวลา เพราะว่ามันจะไม่มีวันจบสิ้น มันจะต้องเป็นการซื้ออุปกรณ์ตลอดเวลา แล้วก็เป็นการ test อุปกรณ์มากกว่าการไปถ่ายรูป สวัสดีครับ ผมโอธรรมศักดิ์ลือภูวพิทักษ์กุลครับ ผมจะมาเป็นโค้ชของคุณใน ProTrain ขบวนรถไฟสายการเรียนรู้ในคอร์ส Storytelling Photography ถ่ายยังไงให้เล่าเรื่อง ภาพของผมที่ชอบจริงๆจะมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อันแรกก็คือถ่ายภาพบุคคลขาวดำในสตูดิโอ ก็จะเน้นที่อารมณ์สีหน้า จะใช้ไฟแค่ตัวเดียวอย่างมากก็ 2 ตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ไฟแค่ตัวเดียว แล้วก็เน้นที่อารมณ์ของภาพเป็นหลัก สีหน้าของตัวแบบเป็นหลัก ในคอร์ส Storytelling Photography ถ่ายยังไงให้เล่าเรื่องของเรานะครับ เราจะเน้นที่การถ่ายอย่างง่ายๆนะครับ การถ่ายง่ายๆ ให้มันเล่าเรื่องให้ได้นะครับ เน้นไปที่ผู้เริ่มต้นหัดถ่ายรูปใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งซื้อกล้องมาถ่ายแล้วยังไม่สวย คอร์สนี้เราจะทำให้ทุกคนไม่กลัวกับการใช้กล้อง ไม่กลัวกับการทดลองอะไรใหม่ๆ ในกล้องนะครับ เราจะเริ่มจากการที่ไม่ใส่ข้อมูลเทคนิคใน session แรกนะครับ เราจะยก part เทคนิคที่ยากๆไปไว้ session ที่ 2 หมดเลย แล้วก็จะ session แรกเราจะเน้นในการเลือก subject ให้เป็นโฟกัสให้ถูกที่คิดแคปชั่นให้ถูก แล้วก็เล่าเรื่องให้ได้ ใน part ที่ 2 เราถึงจะไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคต่างๆ เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดในการถ่ายโดยที่เราไม่รู้เทคนิคทั้งหมดนะครับในตอนต้นนะครับ แล้วก็มาเริ่มเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เช่น f-stop speed ISO แล้วก็ชดเชยแสงยังไง มุมกล้องยังไง เลือกกันยังไงในการถ่าย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ ในคอร์ส Storytelling Photography ถ่ายยังไงให้เล่าเรื่องกับ ProTrain ขบวนรถไฟสายการเรียนรู้